Working Woman อย่างเราเนี่ยนะคะ นอกจากงานงานบ้านไหนจะต้องดูแลตัวเองอีกค่ะ วุ่นวายไปหมดเลย บางทีก็นอนดึก เนื่องจากต้องเอางานมาทำที่บ้านทำให้หน้าเนี่ยโทรมไปหมด บวกกับอายุขึ้นเลข3มาแล้วนะคะ ผิวมันเริ่มแย่ค่ะจากปัญหาริ้วรอย ความหมองคล้ำและรอยดำรอยแดงจากสิวที่มันหายยากมากๆเลย จนเออะใช้แค่ครีมบำรุงธรรมดามันไม่พอแล้วค่ะ เอก็เลยเน้นไปหาพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็น booster ค่ะ ที่มันฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนอะมาลองใช้ ลองมาประมาณ 2-3 แบรนด์นะคะ จนได้มาสะดุดกับแบรนด์นี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แค่คืนเดียวอะเอลองใช้นะ มันว้าวมากค่ะ แบรนด์ที่เอถูกใจนะคะ คือแบรนด์นี้เลย ก็มีชื่อว่า BEL JELLY HYDRO Booster นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ข้ามคืนอะคือผิวมันเปลี่ยนจนเราแปลกใจเลยอะชอบมากตรงที่เป็นแบบ 2 in 1 คือใช้เป็นครีมบำรุงก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามี moisturizer ค่อนข้างสูงเลยนะคะ หรือจะใช้เป็น sleeping mask ก็ได้ มาร์คทาหนาๆก่อนนอน ตื่นเช้ามาหน้า bright มาก ก่อนนอนก็ทาหนาๆไปเลยค่ะ ทาเสร็จแล้วไปนอนตื่นเช้ามารับรองเลยค่ะว่าผิวหน้าจะกระจ่างใสจุดด่างดำรอยดำรอยแดงเนี่ยดูจางลงอย่างชัดเจนเลยค่ะ ผิวจะอิ่มฟูในตอนเช้าเราจะแต่งหน้าติดง่ายมากๆ อันนี้เอ็ก confirm เพราะว่าชอบใช้แบบนี้มากเลยค่ะ ผิวหน้ามันดีขึ้นจริงๆ แค่ข้ามคืนเอจำได้เลยค่ะ ตอนที่ทาเขาวันแรกนะคะ คือผิวมันชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็ 7 วันเนี่ยเอสังเกตได้เลยว่าผิวเนี่ยรูขุมขนของเออะคือกระชับนะคะ ผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็จำได้ว่าพอครบ 1 เดือนเนี่ย ผิวหน้านะคะ จากริ้วรอยใต้ตาที่เคยมันแห้งแล้วก็แบบเริ่มมีตีนกาค่ะรวมไปถึงร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันดูตื้นขึ้นแบบชัดเจนเลยนะคะ ผิวดูมีออร่าหนักมาก ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้คือโชว์ผิวใสๆอวดผิวสวยๆนะคะ อ่อนกว่าวัยได้แบบชอบมากๆเลยค่ะ และดีงามมากคือเขามี 2 ขนาดให้เราเลือกใช้นะคะ อย่างหลอดอันเนี้ย 10 กรัมนะคะ พกพาก็สะดวกค่ะ จัดโปรอยู่ด้วยจาก 390 เหลือเพียงแค่ 290 บาท และใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ ใช้คุ้มๆก็ต้อง 17 กรัมนะคะ ขวดเนี้ยจัดโปรเหมือนกันจาก 490 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นค่ะ พอใช้มาพักหนึ่งนี่นะคะ รู้เลยค่ะว่าผิวหน้าเราอะแข็งแรงขึ้น เราทำงานหนักเหมือนเดิม โดนแดดโดนมลภาวะเหมือนเดิม บางทีเนี่ยนอนดึกนะคะ เครียด ผิวหน้าก็ยังไม่โทรมเลยค่ะ หรือต่อให้โทรมแค่ไหนนะคะ แค่มาร์กแล้วนอนค่ะ ตื่นเช้ามาผิวสว่างมีออร่าเลยอะ BEL Jelly Hydro Booster เนี่ยแหละค่ะ คืนเดียวรู้เรื่องเลย ท้าให้ลองเลยค่ะ